มาครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็มีคนคาใจนะครับว่าเฮ้ยมาลอดเนี่ยมันแพ้ล็อกซี่จริงเหรอ ก็มีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาคลิปที่ผมโดนตบมาให้ดูนะครับก็จะมีกัน2เกมเลยนะก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาทางแก้ด้วยกันนะครับบอกเลยว่า2คลิปนี้เนี่ยสยองมาก <laughs> ก็เดี๋ยวดูตัวอย่างที่ผมเคยเจอมาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ในเกมนี้เขามีลาวิลด้วยนะ ลาวิลก็ตีมานะครับแล้วก็ล็อกซี่ล่านะครับ โดนปั๊มยิงครับเรียบร้อย โดนแบบนี้ก็ตัดสินใจออกล่างนะครับ มาดู draft ในเกมนี้ก่อนครับ draft ในเกมนี้เนี่ยก็มีตัว meta หลายตัวนะครับแล้วก็มีลูอี้อยู่เลนกลางนะครับแต่ว่าลูอี้นี่อาจจะหลุด rank มานิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่อัดในคลิปเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ประมาณเกือบ30 ดาวนะ ซึ่ง30 ดาวในตอนนั้นเนี่ยก็ขาดอีกประมาณ20 ดาวนะครับก็จะติดกอเลียนแล้วนะครับเรียกได้ว่าใครขึ้น Supreme คือติดกอเลียนเลย ต้นเกมผมก็ไม่ได้ประมาทนะครับผมก็ขึ้นเป็น ซับล้างมานะครับแล้วก็สับสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยซีซีค่อนข้างเยอะนะครับคือเราเห็นแล้วว่า ทีมเขาเนี่ยมีทั้งลาวิลแล้วก็ล็อกซี่นะครับ ตรงนี้เราเจอเขาด่านะครับแล้วก็ต้องรีบกดล้างออกมานะแล้วพอกดล้างปุ๊บเนี่ยตาเขาไวไงเขาเลยจับล่าเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ยตัวมาลอดเนี่ยมันบางเกินไปนะครับที่จะออกล้างนะครับแล้วก็ถ้าเราสับไปสามเหลี่ยมเนี่ยคือเลือดเราก็ลดลงเยอะเกินไปด้วยนะครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้ สามเหลี่ยมขึ้นมายาวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบว่าเราโดนล่าแล้วเราอึดพอเนี่ยมันก็จบแล้วอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นครับเจอเราวิวตีมาล็อกซี่ล่าปุ๊บแตกเลยนะครับมีสามเหลี่ยมก็ไม่รอดครับตอนนี้ก็เปลี่ยนใจเลยครับมาใช้เป็นซับล้างแทนนะครับ แต่เกมแรกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับเพราะว่าทาง offlane ก็แพ้นะครับทางป่าก็แพ้นะครับ และนี่ดูอย่างครับอย่างตึง <laughs> double kill เฉย ตอนนี้ป้อมก็แตกยับเลยนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นมาลอยครับสามารถไล่ตามตัวเลือดน้อยได้ดีครับก็ยังพอมีช็อตเท่ๆอยู่ได้ shutdown มาครับ ตอนนี้ก็ขาดนิดเดียวครับจะดับแดงครับแล้วก็วิธีที่ผมใช้ในตอนนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นซับล้างนะครับสับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ คือตอนนี้ถ้าใครโดน ulti ลาวิวคือตายเลยนะครับ นี่ผมปาดพลาดครับโดนหยาไล่มานี่หยาเลือด12แล้วเนี่ย รีรอรีเรื่อยก่อนครับแล้วค่อยว้าไปนะ แล้วพอว้าไปครับ โหแล้วยานี่เลือดเต็มเลยนะ คือตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกครับต้องกดล้างขึ้นมานะครับเพื่อรับ damage นะ เพราะว่าหยานเนี่ย damage มันแรงมากนะครับแบบแรงมากจริง ผมโดนหยานฟันแป๊บเดียวเนี่ยผมจะตายแล้วเนี่ยผมก็เลยรีบใช้ล้างครับแล้วสับสำเร็จขึ้นมานะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยก็ทำให้สลิมเนี่ยได้ double kill ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เจอในเกมสุดๆเลยคืออย่า damage แรงกันไปนะครับผมเลยคิดว่าจะออกสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ และช็อตนี้ก็บังเอิญครับทางลาวิลเนี่ยไป ulti โดนคิล่านะครับแล้วก็ทำให้ทางลูอี้เนี่ยต้องเอาตัวขึ้นบอลนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ทางลูอี้เนี่ย สามารถตัดสินใจใช้ skill 2ดักไว้ก็ได้นะครับซึ่งแค่ damage ของลาวิลตอนนี้เนี่ยเอาคิล่าไม่ตายนะถ้าหากทางลูอี้เนี่ยกดวางบ่อรอไว้นะครับไม่ต้องเอาตัวไปบล็อกก็ได้คือต่อให้ล็อกซี่จับเนี่ยทางคิล่าก็ยังพอหนีได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปากเสียงกับลูอี้นิดนึงนะครับตรงที่ว่าลูอี้เนี่ยเขาคิดว่าเราไม่ออกล้านะครับทั้งที่เราใช้เทคนิคสับของซับนะครับซึ่งสายลม ลมแท้เนี่ยก็น่าจะเจอบ่อยนะเวลาสับของซับเป็นซับล้าเป็นสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเจอบ่อยเลยนะ เพราะงั้นก็ ทำใจครับ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่สามารถขายของซับได้นะครับเพราะว่าถ้าหากเราขายของซับเนี่ยทีนี้การเงินมันก็จะยิ่งโดนทิ้งห่างนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าเกมจะดีขึ้นนะครับตรงเราไปปิดลาวิวได้นะครับได้ shutdown ไป ไปนี้ก็ประคองไปก่อนนะครับทีมเขานี่รวยมากนะ และทางลูอี้ครับตรงนี้ลูอี้แหลมครับใช้ล้างก็ไม่คุ้มผมเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ลูอี้นี่จนมากเลยนะครับ ผมเลยพยายามเก็บล้างมาใช้กับสลิมนะ แต่ก็ถือว่าตัดสินใจได้ดีครับตรงนี้ก็เบรกเกมได้ครับทีมเราตาย2ทีมเขาตาย2ครับ แต่ความน่ากลัวนี่ก็มาเรื่อยๆนะครับตรงที่ว่าทางสลิมครับไปเจอลาวิลเนี่ยเต็มหัวเลยครับแล้วล็อกซี่ลากผมทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเราช็อกใส่ไปเนี่ยล็อกซี่ก็กดล้างนะครับทีนี้กลายว่าตายคู่เลย ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเลี้ยงสลิมเต็มที่เลยนะครับ ถ้าเขา ulti มาเนี่ยก็จะกดล้างให้นะ แต่ว่าทีนี้ทางล็อกซี่กับลาวิลนะครับไปเบนเป้าหมายที่ตัวอื่นนะครับก็ยิง ulti ใส่ลูอี้ครับแล้วก็ตายไปซึ่งเราไม่สามารถล้างพร้อมกันได้2คนอยู่แล้วครับเราต้องเลือกตัวที่มันเกิดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางลูอี้เนี่ยจนมากเลยนะครับแบบจนสุดๆเลย จากนั้นก็เข้าสู่ fight สุดท้ายของเกมนี้นะครับก็ทางลาวิลครับ ulti ใส่คิล่าครับตรงนี้เนี่ยทางคิล่าเนี่ยหลบจับของล็อกซี่ได้นะครับผมเลยตัดสินใจเล่นนะแต่ว่าเจอ flicker หลบครับ ก็เรียบร้อยครับเกมนี้ ก็จากที่ผมทบทวนนะครับก็ในเกมนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเดินเปิดสูงได้นะครับเพราะว่าเราถือซับล่างนะเดินเปิดสูงปุ๊บเนี่ยก็ล็อกซี่จับลากไปครับเราก็ต้องเสียล้างให้ตัวเองอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็ในตอนนี้แผนที่ผมคิดได้นะครับก็ ผมต้องขึ้นสามเหลี่ยมให้ได้นะครับไม่งั้นตนบางเล่นไม่ได้นะครับเจอเขายิงปั๊บตายแล้ว <laughs> นะครับคือต้องอึดหน่อยอ่ะแล้วก็ถ้าหากมีลูอี้เนี่ยคอยวางบ่อช่วยนะครับมีสลิมเนี่ยคอยช่วยผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะเพราะในเกมนี้เนี่ยพอผมเดินสูงไม่ได้นะครับแล้วก็เคลียร์เลนสูงไม่ได้นะครับพอเคลียร์เลนสูงไม่ได้ปุ๊บเนี่ย creep มันเข้า2ทางทีนี้เนี่ยก็กลายว่าเราต้องแยกกันไปกันนะครับพอแยกกันไปกันปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ทางลาวิลเนี่ย ulti อัดใครก็ได้เข้าในป้อมแล้วก็ล็อกซี่จับลากไปประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เกมมีแพ้มีชนะครับกดกันต่อครับได้ดับนักเอิญครับไปเจอ combo เดิมครับล็อกซี่ดาวิล <laughs> โอ้โหทีนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจ ขึ้นเป็น Purify ขึ้นมานะครับจะได้แบบ เราจะได้เดินสูงได้นะครับเวลาโดนล็อกซี่จับเราจะได้ล้างตัวเองได้อะไรเงี้ยคือเราจะต้องเดินสูงให้ได้ไงเพื่อมาแก้เกมนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอันนี้จะ work หรือเปล่านะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบที่กีฬาสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ในเกมนี้เนี่ยคู่กลางของเราเนี่ยก็เป็น อิกกี้นะครับแต่ว่าทีมเขาเนี่ยมีเพนนะครับแล้วก็มีเอลี่ด้วย ต้นเกมผมก็พยายามทำเกมนะครับ แต่ว่าโดนแซวครับล้างเลยเหรอพี่ <laughs> ต้องแก้เกมกันหน่อยครับตรงนี้ และตรงนี้ดันซวยครับ ผมไปเจอลาดบูเฉย โอ้โหนี่หนักกว่าเดิมอีก คือพอเล่น Purify เนี่ยถ้าเราเดินพลาดทีนี้คือแบบ เราตายนะเพราะเราไม่มี flicker นะครับ จริงๆฮีโร่ต้นเกมเราเก่งกว่าเขาเนี่ยแต่ว่าพอเราไปพลาดตรงบูมเนี่ยจบเลยนะครับออกไม่ได้ด้วย ตอนนี้เราก็พยายามเร่งเร็วขึ้นมานะครับโดยการช่วยนาคอสนะครับ ตรงนี้ตีเลยไปก่อนนะครับรอนาคอสมาเอานะใจไวๆนะครับ ตอนนี้เวล3นะครับอีก32วิครับมังกรจะเกิดครับ เล็งหาเวลอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้เพนมาครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทรงดีอยู่เนี่ย แต่ก็ยังไม่4นะครับ ตอนนี้ผมก็มาโซนแถวมังกรนะครับ แล้ววันเดอร์ครับไปเจอไอริคาป้อมเลย <laughs> โอ้โหเกิน แต่ว่านาคอยเขายังปิดให้ได้ครับ อันตีลาวิวนี่ผ่านแวบๆนะ ตอนนี้ก็4แล้วนะครับพร้อมเล่นแล้ว แล้วเพลงครับได้มังกรไหมครับ และก็ช็อตตรงนี้ทางเอลสูพายครับไปนั่งซูมครับล็อกซี่ใช้จังหวะนั้น flicker มาจับครับแตกเลย ซูมใกล้ไปหน่อยครับตรงนี้ เคคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปชนป้อมแล้ว สกอร์ก็เป็น1-3นะครับสกอร์มีเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ขอพิมพ์ซาวหน่อยนะครับ <laughs> combo โหดเกิน ผมนี่รู้สึกว่า ulti เราวิวมันน่ากลัวมากเลยคือโดนทีคือแบบ ต้องมีคนตายอ่ะ ตอนนี้เรามี Purify ก็จริงนะครับแต่ว่า <laughs> ก็ต้องหลบ ulti ของเราวิวด้วยนะครับ อันนี้ลิเลียมาครับ จังหวะนี้ต้องสวนนะต้องกดล้างด้วยนะครับกด Purify ด้วยนะ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวล็อกซี่เนี่ยเอื้อมมือมาจับนะครับกลายว่าเราไม่ได้ป่านะแต่ว่าล็อกซี่เขาก็รอจังหวะนะครับ ได้พวกผมก็ตายไป
An ally has been defeated.
ตอนนี้สกอร์ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น3-5นะ เพนี่ขุมล่างยาวนะเนี่ย เดี๋ยวสุดเลือดโลครับเฮ้ยแล้วเพนี่อติมาเลย น่ากลัวจัดเลยนะ ถ้าหลุดไม่พอนี่มันก็เดินหน้าต่อไม่ได้นะ damage ก็น้อยลงด้วยนะครับแบบน้อยลงทุกอย่างเลยคือมาหลอดถ้าหากโดน คุมกำเนิดสามเหลี่ยมไปเนี่ยโหเล่นยากมากนะ ตอนนี้ผมก็ถ้าล็อกซี่เข้ามาเนี่ยผมก็พยายามที่จะ ulti คัดไว้นะครับ
Has disappeared. Send in the ballista.
เกมนี้ก็โฟกัสเยอะขึ้นอ่ะแล้วก็พยายามช่วยเอลสูหาตังค์นะ ใช้เงินต่างกัน1,000นะครับ ตอนที่ผมไม่กล้าเดินไปเลนอื่นเลยผมต้องคอยดูแล carry อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่โรมสู้กันแล้วนะครับ ถ้าเอลสูอยู่คนเดียวเนี่ยผมว่านะ ulti เราอยู่มาแน่เลย รอบนี้ทางลาวิลครับ ulti ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เกมที่เราเข้า ulti แม่นนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตัดไปตรงช่วงนั้นนะครับ เกมนี้ลาวิล ulti พลาดเยอะเลย แต่ว่าเพลงครับโชว์ฟอร์มดีเกิน <laughs> โอ้โห สกอร์ก็เป็น3-8แล้วนะครับเลนบนตอนนี้พังยับเลย ต้นเกมผมเล่น safe กว่าปกติเยอะนะปกติผมจะเล่นเศร้านี้นะนี่กลายว่าไม่ค่อยทำอะไรเลย <laughs> พยายามประคองช่วยเอาสูงเดียวเลย เกมนี้ก็ถือว่าโชคร้ายอย่างครับที่ว่า offlane เราแพ้นะ ถ้า offlane ชนะเนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบนึงนะครับ คราวนี้อิกกี้ไปท้าทายลิเลียครับแตกเลย เกมเริ่มสยองแล้วครับ ล็อกซี่ตรงนี้ครับ เล่นได้เนี่ย ล็อกซี่ไม่มีจับนะครับพยายามหาเล่นเลย โอ้และนี่ครับเราวิ่ง ulti ครับแล้วไปโดนนาโคสโอ้โหเรียบร้อยเพนต่อครับเสร็จเลย โอ้โหนี่เขาเอาในเลนไม่ได้เขาเอานอกเลนเนี่ย จริงๆ combo นี้เนี่ยผมว่านะส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันน่ากลัวมากเลยคือมันมีลาวิลด้วยเนี่ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจนนะครับก็เลยเดินหลายเลนมากขึ้นอะไรเงี้ยไปรับกลางรับล่างนะ ทีมเขาก็ค่อยๆเล่นนะครับรู้สึกว่าทีมเขาเนี่ยเล่นสบายเราเยอะเลย รอแค่เราวิ่งตีโดนแล้วก็ล็อกซี่ค่อยทำงานนะครับที่เหลือก็รอโซนเดียวเลย ทีมเราก็ลองตัวแจครับไม่ค่อยโดน ulti เราวิ่งง่ายๆนะ มี Purify ก็รู้สึกได้เลยว่าเล่นยากขึ้นเยอะเลย จังหวะไล่ฆ่าจังหวะนี้นี่คือแบบคิดเยอะมากเลย ถ้าเป็น flicker แต่ก่อนก็เล่นซ่าๆได้ครับ จะตายก็ flicker หนีมา นี่กลายเป็นว่า <laughs> มี ulti ใช้ต้องคิดเยอะกว่าปกติ แต่ว่าไอ้ทีมเนี่ยล็อกซี่ก็ได้สบายเลยไถสเก็ตไปเรื่อย ว่างก็ หรือว่าเราวิวโดน ulti โดนเนี่ยก็จับล่าแค่นั้นเองแบบง่ายมากเลย ส่วนเรานี่หลบกันตาเหลือกกันเนี่ย ล็อกซี่อยู่เดียวนะครับ แต่ว่าไล่จนยากมาก ทำอะไรไม่ได้ครับนี่ก็พยายาม ช่วยเอลสูงเดียวเลย เพราะว่าอะไรอื่นยับเกินไปครับ แต่ไปช่วยอะไรอื่นก็กลัวว่า ทางเขาจะฆ่าเอลสูอีกนะ เพราะสำเร็จก็รู้สึกได้ว่ามันอึดขึ้นเยอะเลยนะครับอึดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยก็สามารถรับ damage ได้เลยได้นะต่อให้เกมตามก็ตามนะครับ โดยรวมเกมนี้นี่ถือว่าเดินเกมไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็ carry เล่นง่ายกว่าเดิมนิดนึง ตรงที่ว่าเรามี Purify นะ พยายามพาเพื่อนหาของนะครับ หาให้ตัวเองด้วย รอ9ทีเนี่ย รอดาบแดง เกมนี้ไม่เละเหมือนเกมที่แล้วนะ ถึงสกอร์จะเละก็ตาม แต่ว่าความอุ่นใจก็เยอะขึ้นนะ ถือว่าหยิบ Purify มาก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ วันเดอร์นี่เรียกไปตรงมังกรนะครับ โหแต่ว่านี่ไอริเราได้ skill ไปครับลุยเลย มี Purify ครับ ไม่กลัวล็อกซี่แล้ว อยากจับเลยครับ โอ้โห แล้วลาวิว แตก เอ้ย จบล็อกซี่ก็มีลาวิว เอ้ย ไม่มันดูเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย คือ combo ล็อกซี่ลาวิวอ่ะ ผมคิดว่านะ ถ้าเอารวมตัวอื่นอ่ะ มาเล่นจะง่ายกว่านี้ คือถ้าหากเล่นเป็นมาหลอดแล้วต่อให้ออกของแท้งล้วนเลย ผมว่าก็ไม่ไหว เพราะว่า skill หนีเนี่ยมัน ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ คือถ้าหาก ผมไปเล่นพวกลัมเบอร์นะครับ เล่นเบลดัมอะไรพวกนี้เนี่ย ผมว่าเกมนี้จะมีภาษีดีกว่านะ แต่พอมาเล่นมาหลอดเจอ combo ล็อกซี่ลาวิวไปเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมจะสู้เขาได้เลย คือในเรื่องของการทำเกมแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ คือต่อให้เกมนี้เนี่ย ไม่ยับแบบนี้นะ ผมว่ามันก็เล่นยากอยู่ดีนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะว่าถ้าอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นคีร่านะ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่มี flicker เนี่ย เราก็จะไล่ตามคีร่าค่อนข้างยากนะครับ หรือว่าบางทีหลบ skill อะไรพวกนี้เนี่ย คือความพิ้วลดลงไปหมดเลยอ่ะพอมาใช้ Purify อ่ะ ก็ถ้าเราจะไปที่ต้องยิงมาหลอดจริงๆอ่ะก็อาจจะต้องออกของแท้งนะครับ <laughs> และนี่ก็เต็มหัวอีกรอบแล้ว คืออาจจะต้องออกของแท้งไปสู้นะครับ แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดี เพราะว่ามาหลอดออกแท้งเนี่ย คือมันเหมือนจะเก่งนะ แต่ว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ใช้จังหวะเยอะเกินไป ต้นเกมอาจจะเกมดูดีกว่านี้นะ แต่ว่า late game มาปุ๊บยับเลย อ๋อตรงนี้ขอบคุณคุณแมนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับดาว100ดวงครับ ขอบคุณครับ
แอนวองลีซ่าสนับสนุนค่าลงอ่างเป็นดาว100ดวงบอกว่า
ตอนนี้ก็ดาบแดงมาแล้วครับ เล่นมาหลอดก็อย่าเพิ่งใจเสียครับ ดาบแดงมาก็อาจจะพลิกเกมได้นะ แต่ทีเนี้ยมี flicker <laughs> แถม ulti ลาวิวก็น่ากลัวเหลือเกินนะลอยข้ามหัวไปลอยข้ามหัวมานะครับ เกมนี้นี่ถือว่า ulti เขาไม่ค่อยแม่นนะ แต่เกมก่อนหน้านี้นะแม่นจัดเลย แล้วตอนนี้ก็ถึงเข้าซวยครับ สู้กัน5-4ครับ แย่แล้วเกม <laughs> ต้องไล่อย่างเดียวครับ อีก12วิครับก็จะเกิดด้วย ไอ้อีก2วิครับได้จะเกิดด้วย ไม่ได้บุกเลย เล่นแบบหมดสภาพมากครับผม แล้วเพลงครับไปเปิดทางดาครับ โอ้ยดาวิวอันตีมา มีเพียวไฟอยู่ก็เดินหน้าได้ครับแต่ว่าเอลโซโดนไอดีไล่ครับโหแตกเลย และนี่พอเขาจับเราไม่ได้เขาก็ไปจับตัวอื่นนะ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก โอ้เรียบร้อยครับพอมีฟิกเกอร์โอ้โห แพ้ไวกว่าเดิมอีก ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สยองนะครับที่ผมเจอกับ combo ล็อกซี่ลาวิลนะครับคือถ้าล็อกซี่คนเดียวเนี่ยเราอาจจะพอกึ่งๆได้นะครับเพราะว่า มีตัว meta หลายตัวนะครับที่ไม่แพ้ล็อกซี่นะครับแต่ว่าพอมันมีล็อกซี่ลาวิลเนี่ย แล้วเราเล่นมาลอดอ่ะผมว่ามันเดินเกมลำบากมากนะ จะทิ้ง carry ก็ไม่ได้นะครับทิ้งปุ๊บโดน ulti ปั๊บตายเลยนะครับเจอล็อกซี่ลากตายเลย โอ้โหแบบรู้สึกว่าเหนื่อยจัดเลยนะครับ ก็ถ้าเจอล็อกซี่นะครับ play safe หน่อยก็เล่น roam มาแก้นะครับอย่าหยิบมาลอดเลย แล้วก็ยิ่งถ้ามีล็อกซี่ลาวิลเนี่ยหยิบมาลอดมาผมว่าโอกาสแพ้สูงมากนะครับ ก็เปลี่ยนตัวเล่นเถอะนะครับเวลาเจอ combo นี้นะถือว่าเป็นตัวแก้ที่น่ารำคาญมากเลยนะครับ ก็ถ้าหากเราเลือกมาลอดก่อนนะครับแล้วทีมเนี่ยเลือกล็อกซี่ลาวิลมาแก้นะครับ อันนี้ ผมคิดว่านะ ออกเป็นสาย full tank แล้วก็เดี๋ยวขึ้นแบบแดงทีหลังน่าจะ work ที่สุดแล้ว นะครับที่เหลือผมว่าไม่น่ารอด อ่ะก็ตรงนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรไงหรือว่า มีแนวทางแก้ combo อะไรไงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยแล้วกันนะครับในเกมนี้เนี่ยผมเดินหน้าต่อแม่เลยเดินหน้าเข้าไปเปิดแบบอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า offlane พังด้วยนะครับ แต่ว่าต่อให้ offlane ไม่พังเนี่ยผมก็คิดว่ามาลอดจะเป็นตัวถ่วงใน draft นี้อยู่ดี อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!